สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแนะนำการแก้ไขปัญหากรณีที่ iPhone วนโลโก้ลักษณะนี้นะครับ คือขึ้นโลโก้เป็นรูป Apple แล้วก็ดับไปแล้วก็ขึ้นมาเป็น โลโก้ Apple เหมือนเดิม อาการแบบนี้อาจจะเกิดจากได้หลาย ๆ กรณีครับ หนึ่งในนั้นคือการอัปเดต iOS ผ่าน Wi-Fi ซึ่งก็อาจจะเกิดกรณีแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ อ่ะเอาง่ายๆนะครับ วิธีแก้ไขเบื้องต้นที่ทำเองในบ้าน แต่วิธีนี้คือลูกค้าต้องจำ Apple ไอ ดี ได้นะครับ ลูกค้าต้องจำ Apple ไอ ดี ได้เท่านั้นนะครับ จึงทำเคสแบบนี้ได้ ถ้างั้นต่อให้ทำแบบนี้พอถึงขั้นตอนการเครื่องจะถามหา Apple ไอ ดี ลูกค้าไม่สามารถจำ Apple ไอ ดี ได้ ลูกค้าก็ไม่สามารถเข้าใช้งานเครื่องได้เหมือนเดิมนะครับ ก็เริ่มต้นจากการใช้สายชาร์จที่เรามีครับ เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ พี ซี บ้านเลยครับ แล้วก็กดลดเสียงค้างไว้ กรณีที่เป็น iPhone เจ็ด ขึ้นไปนะครับ เจ็ด แปด ก็ X แล้วก็ เอ็กซ์ อาร์ ตัวคุณพวกนี้คือกดลดเสียงเพิ่มค้างไว้แล้วก็เสียบสายครับ สายต้องเสียบกับคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับ ก็รอครับรอจนกว่า เครื่องจะขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ ก็เรามาดูที่โปรแกรมกันต่อเลย ก็เราเปิด สาม ยู ทู ขึ้นมานะครับ ตัวนี้โปรแกรมเป็นโปรแกรม freeware นะครับ เราสามารถหาดาวน์โหลดได้ ก็ไปเปลี่ยนค่าเป็นภาษาไทยสำหรับคนที่ไม่คุ้นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่ง ผมเองก็ไม่ค่อยคุ้นภาษาอังกฤษก็ใช้ภาษาไทยครับ ก็เราพอเราเสียบปุ๊บเราพอเราเข้ามาหน้าไอเครื่อง iPhone เราเข้ามาหน้านี้ตัวตัวโปรแกรมจะรู้ว่าเครื่องต่อกับไอ iPhone รุ่นไหนอยู่ แล้วก็จะขึ้นเอ่อ iOS ขึ้นมาว่า เครื่องนี้ใช้กับ iOS อะไรได้บ้างนะครับ ให้เราเราดาวน์โหลด เราก็แค่กดดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลดอ่ะ ก็เป็นลักษณะการดาวน์โหลดแบบนี้ เครื่องก็จะทำการดาวน์โหลดโปรแกรมที่เราเอ่อต้องการ มาพอ พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ ไฟล์ที่ดาวน์โหลดเสร็จมันจะขึ้นเป็นเอ่อ สีสีเขียวลักษณะเนี้ยเรียกว่าดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เลือก เราก็เลือกเอ่อ iOS ที่เราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยครับ ใช้ในการในการด้านล่างมันจะมีอัปเกรดแบบเก็บข้อมูลไว้พวกไฟล์ภาพไฟล์รูปภาพต่างๆเนี่ยจะยังคงอยู่ หรือโหมดติดตั้งเร็วโหมดติดตั้งเร็วเนี่ย ไฟล์ภาพข้อมูลทุกอย่างจะไม่ถูกเก็บนะครับ จะเป็นการติดตั้งแบบรวดเร็ว ถ้าแบบ ถ้าโดยปกติแล้วถ้าเราเลือกไอ้เก็บข้อมูลไว้แล้วยังอัพโลโก้ยังยังไม่สามารถ ยังยังไม่หายเราก็เลือก ติดตั้งโหมดแบบไร้การเก็บข้อมูลนะครับ หรือล้างล้างเครื่องทั้งหมดก็ติ๊กไปอันสุดท้ายได้เลยครับ ก็ ทำการติดตั้ง เครื่องก็จะแจ้งให้เราทราบว่าเราติดตั้งเวอร์ชันเท่าไหร่ยังไงบ้างมีอะไรบ้างที่เราเอ่อที่ที่ที่โปรแกรมจะทำกับเครื่องเราบ้างครับ แล้วก็กดติดตั้งได้เลย ก็ รอจนกว่าโปรแกรมจะเสร็จนะครับ ค่อนข้างนานนิดนึงนะครับ เดี๋ยว ทางทางเราจะเร่งวิดีโอไปตอนที่มันเสร็จครับ โอเคครับ ครับผมหลังจากไอโปรแกรม สาม ยู ทู เราเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ลองถอดสายเปิดเครื่องดูครับ โอเคจะวนโลโก้เหมือนเดิมไหม ถ้าเครื่องไม่ไม่ได้มีปัญหาในส่วนของฮาร์ดแวร์หรือฮาร์ดแวร์ครับเป็นเฉพาะซอฟต์แวร์อย่างเดียวเครื่องก็จะกลับมาเปิด เปิดเข้าใช้งานได้เหมือนเดิมครับแต่ถ้าเกิดกรณีเครื่องมีปัญหาตัวซอฟต์แวร์อันนี้ไม่ได้นะครับโอเคครับเครื่องนี้เปิดได้เราก็เข้าไปตั้งค่าภาษาต่างๆครับให้เสร็จ อ่า แต่ย้ำแล้วนะครับว่าเราต้องจำ Apple ไอ ดี ให้ได้เพราะว่าขั้นตอนต่อไปจากนี้คือการใส่ Apple ไอ ดี ครับก็สักครู่นะครับ ลองดู มันจะถึงหน้าไหน โอเค อ่าโอเคครับเนี่ยเราต้องใส่ Apple ไอ ดี ของเราอะครับก็เราใส่ Apple ไอ ดี แล้วถูกก็เราสามารถเข้าไปใช้งานได้ปกติแต่ย้ำอีกครั้งนะครับจะทำเคสแบบจะทำแบบตามวิดีโอนี้ได้ก็ต่อเมื่อคุณจำ Apple ไอ ดี ได้ถ้าคุณจำ Apple ไอ ดี ไม่ได้ มันก็จะติดอยู่หน้านี้คุณก็จะไม่สามารถใช้เครื่องได้อันนี้ขอฝากไปด้วยนะครับโอเคครับ จบแค่นี้สวัสดีครับ